เบรกนี้อยากจะบอกว่าสำหรับชายไทยที่มองหางานแล้วก็เป็นงานที่ไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่น
อืม
ต้องฟังเรื่องนี้ค่ะ เพราะกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานนะคะเขาเปิดรับสมัครชายไทยค่ะ เขาใช้คำว่าฝึกงานญี่ปุ่น IM Japan นะคะป้อนอุตสาหกรรมการผลิตและก่อสร้าง ช่วงเวลาก็คือวันที่ หนึ่งถึงสามสิบ กันยายนนี้เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันค่ะ น่าจะเป็นช่วงเวลาที่เปิดรับสมัครนะคะคุณผู้ชมก็คือวันที่หนึ่งคือวันที่หนึ่งที่ผ่านมานี่เองจนถึงสามสิบ
ค่ะ
กันยายนนะคะ สมัครได้ฟรีเลย กรมการจัดหางานประกาศรับสมัครบุคคลเข้ารับการคัดเลือกไปฝึกปฏิบัติงานทางเทคนิคณประเทศญี่ปุ่นผ่านองค์กร IM Japan ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครั้งที่หนึ่ง เพศชาย ในประเภทงานก็คืออุตสาหกรรมการผลิต และอุตสาหกรรมก่อสร้างรอบที่หนึ่ง จะเปิดรับสมัครก็คือตั้งแต่วันที่หนึ่ง กันยายนที่ผ่านมาแล้วล่ะค่ะ จนถึงสิ้นเดือนนี้นะคะ ก็คือ สามสิบ กันยายน โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายในการสมัคร พร้อมรับสิทธิประโยชน์มากมาย อันนี้ต้องฟังเลยค่ะ เพราะว่ามีคำว่าฟรีนำหน้านะคะ ฟรีแรกคือฟรีค่าตั๋วเครื่องบินไปกลับค่ะ แล้วก็ต่อมาเมื่อปฏิบัติงานครบ สาม ปี ค่าเบี้ยเลี้ยงเดือนแรกจะได้รับ แปดหมื่น เยนหรือประมาณ
อืม
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาทนะคะ อันนี้คือแค่ไปฝึกงานก็มีเหมือนเบี้ยเลี้ยงแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญฟรีต่อมาคือฟรีค่าที่พัก ค่าน้ำค่าไฟนะคะ ส่วนเดือนที่สองถึงเดือนที่สามสิบหก จะได้ค่าจ้างไม่น้อยกว่าอัตราค่าจ้างขั้นต่ำที่กฎหมายญี่ปุ่นกำหนด และก็เมื่อสำเร็จการฝึกปฏิบัติครบ สาม ปี จะได้รับประกาศนียบัตรรับรองการฝึกงานทางเทคนิค และเงินสนับสนุนการประกอบอาชีพจำนวน หกแสน เยนนะคะ หรือประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดร้อย บาท อันนี้เขาวงเล็บว่าขึ้นอยู่กับอัตราแลกเปลี่ยนณขณะนั้นด้วยนะคะ
ค่ะ
เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการประกอบอาชีพ เมื่อเดินทางกลับประเทศไทยนั่นเอง เอาง่ายๆคือตอนนี้เขาเปิดรับสมัครให้ชายไทยที่มีคุณสมบัติอย่างที่น้องแบมจะบอกต่อไปนี้เนี่ยไปฝึกงานก่อน
ค่ะ
ฝึกงานเดือนแรกได้ค่าจ้างประมาณ
อืม
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาท ฟรีค่าที่พักค่า ไปกลับเครื่องบินเนี่ยฟรี แล้วก็เดือนที่สองถึงสามสิบหก
ค่ะ
ค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยไม่น้อยกว่ากฎหมายแรงงานที่ญี่ปุ่นเขากำหนดนั่นเอง
อืม
มีแต่ข้อดี
เหมือนเหมือนไปฝึกเอาเรื่องของใบเอ่อประประสบการณ์หนึ่งก็แล้วก็ใบประกอบใช่เป็นเครื่องยืนยันว่าเรามาฝึกแล้วนะ
ประสบการณ์ด้วย อ่าใช่ค่ะ อืม
อ่ะเดี๋ยวพาไปดูเรื่องของคุณสมบัติกันหน่อยค่ะโดยคุณสมบัติเบื้องต้นเป็นเพศชายนะคะอายุ สิบแปด ปีถึง สามสิบ ปีค่ะและต้องจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่ หก หรือว่าม หก ค่ะหรือว่าจะเป็นประกาศนียบัตรวิชาชีพปวช หรือจะเป็นประกาศนียบัตรวิชาชีพขั้นสูงหรือว่าปวสนั่นเองหรือเป็นปริญญาตรีค่ะไม่จำกัดสาขา ความสูงไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร ก็คือสูงมากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรขึ้นไปนะคะ ร่างกายต้องสุขภาพ ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ พ้นภาระทางทหารก็คือต้องเกณฑ์ทหารให้เรียบร้อยก่อนนะคะแล้วก็ไม่มีรอยสักบนร่างกาย
อ่า
ไม่มีประวัติอาชญากรรม ไม่เคยทำงานหรือเข้าเมือง หรือพำนักโดยผิดกฎหมาย หรือต้องห้ามเข้าญี่ปุ่นนะคะ ตรงนี้เป็นคุณสมบัติ โดยสำหรับการสอบคัดเลือกนะคะ เขาใช้วิธีการทดสอบสมรรถนะภาพทางร่างกาย ก็คือมีการดูร่างกายว่าแข็งแรงมากน้อยขนาดไหน
อืม
มีการประเมินอันนี้สำคัญภาษาญี่ปุ่น
ค่ะ อ่าต้องมีการประเมินด้วยนะ
ถูกต้องค่ะ ซึ่งการประเมินนะคะอยู่ที่ศูนย์สอบนครราชสีมาหรือว่าโคราชบ้านเรานี่แหละค่ะ โดยจะมีการประกาศรายชื่อผู้ที่มีสิทธิ์ ในการสอบนะคะภายใน สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านทางเว็บไซต์กรมการจัดหางานค่ะ ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช พี อาร์ ดี นะคะ เป็นเว็บไซต์กองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศ หรือว่าจะเป็น Facebook นะคะ ไอ เอ็ม Thailand นะคะ สามารถเข้าไปตรวจสอบได้เลยค่ะ
คุณผู้ชมทักมาถามว่าทำไมหน้าจอขึ้นว่า สิบ กันยายนที่ประกาศสิทธิ์แต่น้องแบมทำไมอ่านว่า สิบ ตุลาเดี๋ยวคุณผู้ชมถ้าสงสัยนะคะโทรไปถามเลยดีกว่าจะได้ชัดเจนนะคะเพราะหลายท่านเนี่ยแคปหน้าจอไว้เพราะว่าวันประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์สอบข้างหน้าจอเราเป็น
อ๋อ ใช่ค่ะ อืม
สิบ กันยาแต่ในเนื้อที่เราอ่านเป็น
ค่ะ
สิบ ตุลาคุณผู้ชมขออภัยด้วยต้องมีอะไรคลาดเคลื่อนนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวโทรไปอัปเดตเพราะว่าจริงๆวันที่เขาเปิดรับสมัครคือ
เออ นั่นนะสิ
หนึ่งถึงสามสิบ กันยา
ใช่ค่ะ
ในในในช่วงที่ประกาศอยู่จะมาประกาศชื่อ สิบ กันยาไม่ได้นะคะน่าจะน้องแบมอ่านถูกแล้วนะคะหน้าจออาจจะขึ้นผิดนิดนึงแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราตรวจสอบให้นะคะน้องแบมตรวจสอบให้เพิ่มเติมเพราะว่าเรื่องนี้เราต้องให้ชัดเจนนะน้องแบมเนาะคุณผู้ชมจะได้ไม่สับสนนะคะเพราะว่าก็ก็พี่มีก็ฟังไปอยู่เอ๊ะทำไมมันแปลกๆเดี๋ยวโทรไปสอบถามได้นะคะ
ไม่ได้เนาะอ่า ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
ซึ่งคุณผู้ชมที่สนใจนะคะอย่างที่บอกค่ะสามารถสอบถามได้ที่เว็บไซต์ ที โอ อี เอ ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่เว้นวันหยุดราชการหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดสำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ หนึ่งถึงสิบ หรือกองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศกรมการจัดหางานโทร ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้าสี่สองแปด ค่ะหรือว่าสายด่วนกรมการจัดหางานโทร หนึ่งหกเก้าสี่ หรือสายด่วนกระทรวงแรงงานโทร หนึ่งห้าศูนย์หก กดสอง กรมการจัดหางานค่ะเพราะว่า
อืม ค่ะก็
เรื่องของการสมัครงานอย่างที่บอกถ้าใครมีเรื่องประสบการณ์น้องแบมบอกพอไปฝึกแล้วสำเร็จแล้วได้ใบประกาศนียบัตรมา
ค่ะ อืม อ่า ได้ข้อมูลแล้วนะคะก็คือการวันรับสมัครเนี่ย
อ่า
หนึ่งถึงสามสิบ กันยาเนี่ย
อ่า
สมัครรอบที่หนึ่งนะ แล้วก็การประกาศรายชื่อผู้ที่มีสิทธิ์สอบเนี่ยคือ
อ่า
สิบ ตุลาคมนั่นเองค่ะที่ศูนย์สอบจังหวัดนครราชสีมานะคะก็
น่าค่ะ โอเคน้องแบมอ่านถูกแล้วนะคะขอไปคุณผู้ชมด้วยนะคะหน้าจออาจจะคลาดเคลื่อนนิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะ
อืม นะคะ ค่ะ